เฮ้ย hey everyone ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของผมคุณมาที่ช่องสำหรับข่าวสารรถยนต์ล่าสุดทันสมัยวันนี้เมื่อดำดิ่งเข้าสู่ TOP ห้า SUVs ของปี2026จากรถทรงพลังโตโยต้าแลนด์ครูซเซอร์300ไปจนถึงรถหรูเล็กแลนด์ครูซเซอร์ 9X600 บวกรถสปอร์ต BMW X7 Mercedes GLS 580และ Range Rover Sport At number 5, we have the all-new Mercedes-Benz GLS 580-2026. This SUV c o n t i n u e its reputation as the S-Class of SUVs. The exterior look bold with a bigger grille, refreshed LED lighting, and a model muscular body design. Inside, the GLS is all about luxury, massaging seats. นิวด like ูอัลสกรีนซอฟต์เลเทอร์แอนด์เอเครดิตแคบิงแดทฟิลด์ไลท์เอพรีเวดเจตอันเดอร์เดอะฮูดเดอะ GLS 580ออฟเฟอร์สปรองวี8เพอร์ฟอร์แมนต์วิดสมูดแอคเซเลเรชันแอนด์รีไฟด์แฮนดリングวิดแอนด์เอ็กซ์เพคทีดไพรซ์สตาร์ทติ่งรอบ1แสนหนึ่งหมื่นดอลลาร์อิทรีเมนวันออฟเดอะโมสพรีเมียมเอสยูวีเอสออฟอิทคลาส a d number ายเลขสี e 2ิ BMW X7 A perfect blender of sportiness and luxury. The updated exterior i v e s sharp DRLs, aggressive bumper, and a strong road presence. The interior is futuristic with curved display, crystal control, and high-quality m a t e r i a l Performance has always been the X7 strength. อิดพาวเวอร์ฟูลเทอร์โบเอนจินอัดดัพตีฟซูสเพนชั่นและสปอร์ตตี้ทันนิ่งเเมกอิดวันออฟเดอะเบสไบรฟิ้งฟูลไซส์เอสยูวีเอสไพรซ์ส์อาร์เอ็กซ์เพคทีฟทูสตาร์ทอาราวหนึ่งแสนดอลลาร์ดิลิบลิงอิมเพรสีฟวาลูฟอร์เพอร์ฟอร์แมนซ์เลเวอร์นัมเบอร์ทรีโก้ทูเดอะสองพันยี่สิบหกเรนโรเวอร์สปอร์ตเดสเอสยูวีอีส์โลนฟอร์อิดเวิลด์คลาสดีไซน์แอนด์อิลิทลักชัวรี่ The exterior s t a y clean, elegant, and modern with a floating roof and flat door handle. Inside, the cabin delivers premium leather, a hard curve display, and advanced comfort features. The performance is smooth yet powerful, offering strong torque and superior off-road capability thanks to Land Rover's legendary system. The expected price starts from 95,000ดอลลาร์ 95, 000, Making it a top choice for p e o p l e w h o w a n t luxury with style. At number 2, w e have the 2,026 Lexus LX600. One of the most reliable luxury SUVs on the planet. The exterior brings a bold grille, high ground clearance, and a solid off-road s t a n c The interior is extremely comfortable with premium material, a large infotainment screen, and u p g r a d e safety f e a t u r e The twin turbo V6 engine offers better efficiency and strong power for both city and off-road driving. With an estimated starting price of 1 5 0 0 0 d ด l ล a r s the LX600 remains the king of durability and long-term value. ไฟนอลลี่แอดนัมเบอร์วันเดอะสองพันยี่สิบหกโตโยต้าแลนด์ครูซเซอร์สามร้อยคอนติเนียลอิตโกลบอลโดเมนีชันโตโยต้าแฮสอัปเกรดเอเวอร์รี่ติ้งสตรองเกอร์ดีไซน์อิงปรฟเลดไลติงโมเดิร์นอินเทอร์ i เอลเวย์อัพบิ๊กเกอร์สกรีนแอนด์แอดวานซ์ไรฟิ้งโมเดิร์สเดอะเพอร์ฟอร์แมนต์อีสเอ็กซ์เซชันแนลวิดเดอะทวินเทอร์โบเอนจิ้ง ไลฟ์ไวฟ์เฟรมและเวิลด์คลาสออฟโรดคาปาบริลิตี้ The Land Cruiser เรเมนอันมัชฟอร์เรียลลิบิลิตี้รีเซลวัลูแอนโทเนสสตาร์ตติ้งแอลราวแปดหมื่นห้าพันดอลลาร์อิทอีสเดอะมอสต์คอมพลีทเอสยูวีแพคเกจออฟสองพันยี่สิบหกโซดี้ส์เวอร์เดอะท็อปห้าเอสยูวีเอสออฟสองพันยี่สิบหก Tell me in the comment which SUV is your favorite ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและติดตามช่อง YouTube ของฉันเพื่อรับเนื้อหาข่าวสาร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 